สรุปก็คือนะครับ S นะครับคืออะไรนะครับS ก็คือการอนุกรมนะครับ P นะครับก็คือการขนานนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ B ลบ B บวก P บวก P ลบนะครับ ในส่วนของ B ลบมันจะเป็น0โวลต์นะครับเนาะจะเป็นจุด0โวลต์นะครับจุด0โวลต์นะครับ ส่วน B บวกมันจะเรียกว่ายังไงดีนะครับผมจะเรียกว่า เป็นจุดสุดท้ายนะครับ แล้วกัน จุดสุดท้ายของแบตนะครับ หรือว่าที่แรงดันสูงสุดนะครับ ที่ แรงดันสูงสุด นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป๊อปอาย Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิธีต่อใช้งาน BMS นะครับกับแบตเตอรี่แพ็คนะครับอาจจะดูว่า S คืออะไรนะครับ P คืออะไรนะครับ B ลบ B บวกต่อยังไง P ลบ P บวกต่อยังไงนะครับผมคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับ จะเป็นการแนะนำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูที่ตัว BMS ของเราก่อนนะครับ ที่เราเลือกใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็น bms 3S นะครับ เป็น 3S ตัวนี้ก็จะเป็น 4S นะครับ ตัวนี้ก็ 4S เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น 5S นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของตัว 4S ตัวนี้บ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ มันจะมี 0 โวลต์นะครับ 4.2 โวลต์ 8.4 โวลต์ 12.6 โวลต์ 18 16.8 โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นบวกกับลบตรงนี้นะครับ ดูตัวนี้บ้างเนาะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีเป็นตั้งแต่ B บวก B ลบนะครับ ก็จะมี P บวก P ลบ B3 B1 นะครับ B3 B1 B2 B1 นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เป็นตัว 5S บ้างนะครับ ตรงนี้เนาะ B ลบนะครับ ตรง B1 นะครับ สังเกตว่าเขาจะเขียนแรงดันไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแรงดันต่ำสุดนะครับ ถ้าเทียบกับตัว 4S เมื่อกี้ จะเป็นแรงดันสูงสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสำหรับแบตลิเธียมไอออน 18650 นะครับ BMS ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดเลยเนาะที่ผมถืออยู่นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ ตรง B1 นะครับ จะเป็น 3.7 โวลต์เนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็น 4.2 โวลต์นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ให้เรามาดูตรง S ก่อนนะครับ S ในที่นี้ในระบบแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ก็คือซีรีส์นะครับ หรือว่า เป็นการอนุกรมนะครับ อนุกรมเพื่อทำการเพิ่มแรงดันนะครับ ให้มากขึ้นอย่างเช่น แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน 18650 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น ลิออนนะครับ ลิเธียมไอออนนะครับผม 18650 นะครับ แบบนี้นะครับผม แรงดันเขาจะอยู่ที่นะครับ 3.7 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์ต่อก้อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมจากนั้น S คือการอนุกรมนะครับเมื่อเราทำการอนุกรมนะครับตั้งแต่ 2 ก้อนขึ้นไปนะครับหรือว่า 3 ก้อนขึ้นไปนะครับที่ต่อลักษณะอนุกรมนะครับจะเรียกว่า 1S 2S แบบนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็น 1 ก้อน ในที่นี้จะเรียกว่า 1S นะครับถ้าเป็น 1 ก้อนนะ 1S นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับเราทำการอนุกรมเพิ่มขึ้นเป็น 2 ก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้วลบเข้ากับขั้วบวกแบบนี้ อีกหนึ่งฝั่งนี้นะครับ จะไม่ต่อเข้าหากันนะครับมันจะช็อตเนาะตรงนี้จะเป็นตัวเข้าไปใช้งานนะครับเนาะก็จะเป็น B ลบ B บวกนะครับผม แบบนี้จะเรียกว่า 2S นะครับ 2S เนาะ ทีนี้มาดู 3S บ้างนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับเป็นการอนุกรมนะครับก็คือ ต่อนะครับต่อแบตเตอรี่ของเราสลับขั้วกันนะครับผม แบบนี้นะครับ ลบเข้าบวกนะครับผมแล้วก็ ลบเข้าบวก จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แบบนี้จะเรียกว่า 3S นะครับผม 3S เนาะ จากนั้นเราก็เอาแรงดันนะครับไปบวกเพิ่มได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้แรงดันต่ำสุด ผมจะตีเป็นแรงดันสูงสุดแล้วกันเนาะ เวลาอ่านนะครับผมจะตีเป็นแรงดันสูงสุดแล้วกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้แรงดันสูงสุดเขาอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าอนุกรมกัน 2 ก้อนแบบนี้ 2S ก็จะเป็น 4.2 โวลต์ บวก 4.2 โวลต์นะครับมันก็จะเท่ากับ 8.4 โวลต์นะครับ แบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ 3S ก็จะเป็น 4.2 โวลต์นะครับ บวก 4.2 โวลต์ บวก 4.2 โวลต์นะครับมันก็จะเท่ากับ 4 3 12 นะครับ 12.6 โวลต์ แรงดันรวมนะครับเท่ากับ 12.6 โวลต์นะครับทีนี้ S ผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดู ตัว P กันบ้างนะครับมาดูตัว P กันบ้าง ตรงนี้นะครับ P มันจะเป็นการขนานนะครับหรือว่า parallel นะครับผมจะเป็นการขนานเซลล์เนาะ 1S 1P นะครับ 2S 1P 2S 3P อะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่า 3S 1P 3S 2P นะครับ การขนานนะครับผมมันจะไม่ได้ทำให้แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ การขนานมันจะทำให้ แอมป์นะครับของตัวแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างแบตเตอรี่ชุดนี้ต่อ 1 ก้อนนะครับ แอมป์ต่อ 1 ก้อนนะครับมันจะหน่วยส่วนมากแบตลิเธียมไอออน18650มันจะหน่วยเป็นมิลลิแอมป์อเนาะ นะครับผมจะยกตัวอย่างเช่น ต่อ 1 ก้อนนะครับ1ก้อนอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์อนะครับ การขนานคือเราต่อขั้วบวกเข้ากันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ขั้วลบเข้ากันทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้ก็เรียกว่า 1S นะครับแบบนี้นะครับผม เรียกว่า 1S นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีการอนุกรมเกิดขึ้นนะครับ การขนานมันจะทำให้มิลลิแอมป์ของเราเพิ่มขึ้น หรือว่าแอมป์ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็บวกกันได้เลยนะครับ 3 ก้อนนะครับ มันก็จะเท่ากับ 2,000 นะครับ บวก 2,000 บวก 2,000 นะครับ เท่ากับ 6,000 นะครับ มิลลิแอมป์อนะครับผม ส่วนแรงดันก็เท่าเดิมนะครับอาจจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ ท่านผู้ชมคงจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่า S คืออะไรเนาะแล้วก็ P คืออะไรนะครับ ก็คือ S คือซีรีส์เป็นการอนุกรมนะครับ P คือ Parallel เป็นการขนานนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูกันบ้างว่าที่มันเรียกว่า 3S 2P 3S 3P อะไรแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ มันจะเกิดจากการอนุกรมกันนะครับเนาะจะเกิดจากการอนุกรมกันก่อน แล้วค่อยไปขนานนะครับ อย่างเช่น แบตเตอรี่แพ็คนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็คลิเธียมไอออน 18650 นะครับ 3S 3P นะครับ จะเป็นการขนานกันทั้งหมดนะครับ แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ ขนานกันแบบนี้นะครับผม ทั้งหมด 3 ชุด แล้วค่อยเอามาทำการอนุกรมกันนะครับ มันถึงเรียกว่า 3S 3P นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่ดูนะครับ คลิปวิธีการแพ็คแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ด้านบนให้สามารถเข้าไปย้อนดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลยนะครับ วาดไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะครับ การที่เราทำการ อนุกรมแล้วก็ขนาน มันจะเป็นการเพิ่มทั้งแรงดัน แล้วก็เพิ่มทั้งตัวมิลลิแอมให้เรานะครับ อย่างเช่นถ้ามันเป็น สมมุติเนาะมันเป็น 3S นะครับ 1P นะครับ 3S 1P มันก็จะอยู่ที่แรงดัน 12 โวลต์นะครับ 12.6 โวลต์นะครับ ถ้าเราใช้ถ่านหรือแบตเตอรี่ที่ 2,000 มิลลิแอมนะครับ มิลลิแอม เนาะมันก็จะเท่ากับ 12.6 โวลต์ 2,000 นะครับ เลยละ มิลลิแอมนะครับ 2,000 มิลลิแอมเนาะแต่ถ้าเราเพิ่มเป็นแบบนี้นะครับ เป็น 3S เนาะขออนุญาตเขียนด้านบนนะครับ เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น 3S 2P นะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม มิลลิแอมเข้ามานะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดียวกันเนาะนะครับ 2,000 มิลลิแอมนะครับ มันก็จะเป็น 12.6 โวลต์ 2,000 นะครับ คูณ 2 ก็จะเป็น 4,000 มิลลิแอมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ การขนานเข้ามานะครับ จะเป็นการเพิ่มแอมนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า 3S อันนี้จะเป็น 3S 2P นะครับ จะเป็น 3S 2P เนาะ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ให้เราทำการขนานเซลล์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ทีละชุดก่อนนะครับ เราค่อยเอาไปอนุกรมเนาะ ให้เราขนานก่อนนะครับ ค่อยเอาไปอนุกรมนะครับ อย่างเช่นเราต้องการนะครับแพ็คแบตเตอรี่ 3S 2P นะครับ 3S 2P นะครับผม จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราต้องทำการขนานแบตเตอรี่2ก้อนก่อนนะครับเอาบวกใส่บวก เอาลบใส่ลบก่อนนะครับแบบนี้ บวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับ พอเราทำการขนานเสร็จแล้วจากนั้นเราค่อยเอาไปอนุกรมนะครับผม แต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับก่อนแพ็คแบตเตอรี่ทุกครั้งควรจะทำการ balance ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราขนานแบบนี้เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็อนุกรมได้เลยนะครับเป็นชุดใครชุดมันนะครับแบบนี้ บวกชุดนี้เข้าลบชุดนี้นะครับถัดไปบวกชุดนี้ เข้าลบชุดนี้นะครับ จะประมาณนี้เนาะจะเป็นการอนุกรมนะครับ ทั้งขนานทั้งอนุกรมเลยเรียกว่า 3S 2P นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผู้ชมนะครับไปดูถัดไปเนาะมันจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเวลาการต่อเลยนะครับผม แบบนี้เลย เป็น bms 4S นะครับผมจะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ก่อนนะครับ เนาะ หลายท่านคงสงสัยเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันจะไม่มี B ลบนะครับมันจะเป็นเริ่มต้นที่0โวลต์เลยนะครับแล้วก็มา 4.2 8.4 นะครับ แล้วก็ 12.6 ไป 16.8 นะครับ หลักการมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ตรง0โวลต์เนี่ย หรือ B ลบนะครับมันคือจุดเดียวกันนะครับ0โวลต์กับ B ลบมันคือจุดเดียวกัน แล้วก็ ตรง 16.8 โวลต์มันคือโวลต์สูงสุดนะครับมันคือโวลต์สูงสุดของตัว bms 4S นะครับก็คือ 4.2 บวก 4.2 บวก 4.2 บวก 4.2 นะครับมันเท่ากับ 16.8 โวลต์นะครับตรงนี้นะ 4S นะครับผม ทีนี้เรามาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ขออภัยนะครับผมยังไม่หมดเนาะ B บวกนะครับลืม B บวกไปเลยเนาะ ส่วน B บวกนะครับ มันจะอยู่ที่แรงดันสูงสุดนะครับ ของจุดนั้นเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ ดูเทียบกันไปเลยเนาะจะได้ไม่งงนะครับ อย่างเช่นจุดนี้ B ลบนะครับ เห็นไหมครับเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้จุดนี้จะเป็น0โวลต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย B บวกนะครับตรงนี้มันจะมีถึงแค่ B4 นะครับเป็น 5S นะ เป็น 5S นะครับ ในจุด B บวกตรงนี้มันจะเป็น21โวลต์นะครับแต่ตรงนี้เขาเขียนที่แรงดันต่ำสุดไว้นะครับ จะประมาณนี้เนาะหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงนะครับ โอเค มาดูต่อเลยนะครับ มาดูต่อเลย หากท่านผู้ชมยังงงอยู่ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปฟังเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูประกอบมาเรื่อยๆเนาะจนถึงตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นวิธีการ ต่อใช้งานจริง ๆ ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาทำการต่อใช้งานจริง ๆ เลย อย่างเช่น แบตเตอรี่แพ็คตรงนี้นะครับ เป็น 4S เนาะ ผมก็จะแทนไปเลยนะครับ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้เป็นลบ นะครับ เป็นขั้วลบนะครับ เป็นบวกนะครับ ผม แล้วก็ลบ บวก บวก ลบ ลบ บวกนะครับ ตรงนี้เชื่อมเข้าหากันหรือว่าอนุกรมเข้าหากันนะครับ แบบนี้นะครับ ก้อนที่1นะครับ บวกเข้าลบนะครับ บวกเข้าลบ บวกเข้าลบนะครับ จุดนี้นะครับ จุดแรกตรงนี้ มันจะเป็น B ลบนะครับ หรือ 0 โวลต์นะครับผม B ลบหรือ 0 โวลต์ ถัดไปนะครับ ในจุดนี้ ตรงขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 2 ที่มันทำการอนุกรมกันอยู่นะครับ มันจะเป็น B1 นะครับ จะเป็น B1 นะครับ หรือ 4.2 โวลต์นะครับ หรือจะเป็นบางบอร์ดเนาะจะเขียนเป็น 3.7 โวลต์นะครับ ท่านผู้ชมอย่างงงนะ อย่าสับสนนะครับ 0 โวลต์นะครับ B ลบ 0 โวลต์ แล้วก็ B1 นะครับ ถัดไปนะครับ ในจุดนี้ที่อนุกรมกันเนาะ ก้อนที่2นะครับ เข้ากับก้อนที่3นะครับ มันก็จะเป็น B2 นะครับ หรือ 8.4 โวลต์นะครับ ถัดไปก็จะเป็น B3 ตรงนี้เป็น B3 นะครับ ก็จะเป็น 12.6 โวลต์นะครับ 12.6 โวลต์ สุดท้ายตรงนี้มันก็จะเป็น B บวกนะครับ B บวก 14.8 โวลต์ มาดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ จุดเดียวกันเลย นะครับ เป็นจุดเดียวกันเลยเนาะ 0 โวลต์นะครับ วิธีต่อก็ ดูนะครับตรง BMS วิธีต่อ BMS เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เราอย่าไปต่อลัดวงจรนะครับ อย่าไปต่อข้ามนะครับ เราต้องไล่เริ่มตั้งแต่ 0 โวลต์เป็นต้นไปนะครับ 0 โวลต์ 4.2 โวลต์ แล้วก็ 8.4 โวลต์นะครับ 12.6 โวลต์ 16.8 โวลต์นะครับ จากนั้นในส่วนของ ที่เป็นบวกกับลบนะครับ มันจะมีแบบนี้เนาะ ที่ตรง BMS มันจะมีทั้ง บวกกับลบธรรมดาแบบนี้ หรือว่าบางบอร์ดนะครับ มันจะเขียนเป็น P บวก P ลบนะครับ ตรงคำว่า P บวก P ลบ จุดนี้จะเป็นจุดต่อโหลดไปใช้งานนะครับ เป็นจุดต่อโหลดไปใช้งานนะครับ ก็เลือกสายใช้งานให้มันเหมาะสมกับงานของท่านได้เลยเนาะนะครับผม อย่างตรงนี้ก็จะเป็น ขั้วลบเป็นสายสีดำนะครับ เป็นสายสีดำ ขั้วบวกเป็นสีแดงนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ จุดที่เป็นบวกกับลบนะครับ จะเป็นโหลดต่อไปใช้งานนะครับ หรือว่าบางบอร์ดมันจะเป็น P บวก P ลบนะครับ มันคือจุดเดียวกันนะครับ มันคืออันเดียวกันเนาะ นี่นะครับแบบนี้นะ P บวก P ลบนะครับ หรือว่าบวกกับลบนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทราบแล้วว่าจุดไหนนะครับที่มันเป็น0โวลต์เป็น B1 B2 B3 หรือว่าเป็นจุดที่มันเป็น 4.2 โวลต์ 8.4 โวลต์นะครับ เราก็ทำการ เดินสายเชื่อมเข้ากับตัวแบตเตอรี่แพ็คของเราได้เลยนะครับ มาดูเนาะอย่างเช่นจุดนี้นะครับ0โวลต์ เราก็เอาสายนะครับเชื่อมมาเลย0โวลต์เริ่มเลยสายแรกนะครับจาก BMS นะครับ0โวลต์แบบนี้เนาะก็จะมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ ถัดไปตรง 4.2 โวลต์มันก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้เนาะนะครับ ก็ต่อไปเข้ากับ 4.2 นะครับ ถัดไปตรง 8.4 หรือว่า B2 นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับตรง B2 หรือที่มันเขียนว่า 8.4 โวลต์นะครับ ตรงนี้เนาะ เช่นตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีบอกว่าเป็นแรงดันเท่าไหร่นะครับ เราก็เอามาเข้าที่ตรง B2 นะครับ จากนั้นถัดไป ตรง B3 หรือว่า 12.6 โวลต์ เราก็เอาไปเข้ากับตัว BMS ที่มันเขียนว่า 12.6 โวลต์ หรือ B3 นะครับ ตรงนี้เนาะ B3 นะครับ สุดท้ายนะครับ ตรง B บวกนะครับ 14.8 โวลต์นะครับ เนาะ นี่นะครับ B บวกเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็น 16.8 โวลต์นะครับ ตรงนี้ผมเขียนผิดนะครับ มันต้องเป็น 16.8 โวลต์เนาะ นะครับ แรงดันสูงสุดนะครับ 16.8 โวลต์นะครับ แต่ถ้าต่ำสุดจะเป็น 14.8 โวลต์เนาะ จะประมาณนี้นะครับเนาะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้บ้างนะครับ มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ 4S ตัวนี้น่าจะผ่านนะครับ นี่น่าจะผ่านไปแล้วเนาะ คล้ายๆกันนะครับ B ลบนะครับ B ลบ B บวก0 โวลต์นะครับ ผ่านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว 5S กันบ้างนะครับ ตัว 5S เนาะ เพราะว่ามันจะเป็น B ลบตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี B1 B2 แต่สังเกตดูนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวต้นคลิปไป มันจะมีแรงดันบอกด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นแรงดันต่ำสุดของลิเธียมไอออนนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ บวกกัน 2 ก้อนที่เป็น B2 มันก็จะเป็น 7.4 โวลต์นะครับ 11.1 เนาะ มาจนถึง 14.8 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตบวกก่อนนะครับ มันจะเป็น 5S เนาะ ก็ต้องเอา 3.7 3.7 คูณ 5 นะครับ จุดนี้จะเป็น 18.5 นะครับ จะเป็น 18.5 โวลต์ เมื่อทุกท่านทำการเชื่อมต่อบัตรกีสายเสร็จแล้ว ให้เอาตัวมิเตอร์นะครับ มาทำการเช็คนะครับ ตามจุดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คให้ดูเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของที่เป็นบอร์ด BMS 5S กันบ้างนะครับ ตรงนี้เนาะ เหมือนกันเลยนะครับ ให้เราทำการอนุกรมให้มันเสร็จก่อนเนาะนะครับขั้วลบขั้วบวก ลบ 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 บวกนะครับ อนุกรมเข้าหากันนะครับ อนุกรมเข้าหากันแบบนี้ นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็มากำหนดเลยนะครับ กำหนดแรงดันให้เขาเนาะตรงนี้จะเป็น B ลบนะครับ B ลบ หรือว่า0โวลต์นะครับ0โวลต์ เขาจะไม่ได้ทำการอนุกรมนะครับ เข้ากับเพื่อนเลยนะครับผม ตรงอนุกรมจะเป็นจุดนี้ จุดนี้จะเป็น B1 นะครับ B1 หรือว่า ผมเขียนตามบอร์ดแล้วกันนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ ถัดไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่มันทำการอนุกรมต่อนะครับ จะเป็น B2 นะครับ B2 หรือว่า 7.4 โวลต์นะครับ ถัดไปตรงนี้จะเป็น B3 นะครับ หรือว่า 11.1 โวลต์นะครับ มาฝั่งนี้บ้างก็จะเป็น B4 นะครับ หรือว่า 18.5 โวลต์นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็น 21 โวลต์นะครับ 21 โวลต์เนาะ นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมคำนวณผิดอีกแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็น 14.8 นะครับ 18 โวลต์เนาะ ส่วนตรงนี้ถึงจะเป็น 18.5 โวลต์นะครับ หรือว่า 21 โวลต์นะครับ 21 โวลต์เนาะ จะประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็มาดูตรงบอร์ด BMS เราเลยนะครับ แบบนี้ ที่ต่อใช้งานก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับตรง B ลบเนาะ มันก็จะต่อจากตรงนี้ไปนะครับ B ลบตรงนี้ ตรงนี้หรือว่า B บวกเนาะนะครับ B ลบนะครับ ต่อเข้ากับ B ลบตรงนี้นะครับ ส่วนจุดที่ทำการอนุกรมกันจุดแรกจะเป็น B1 นะครับ นี่เลยก็ต่อเข้ากับตรงนี้เลยนะครับ ส่วนที่เป็น B2 นะครับ ก็เป็น 7.4 โวลต์ มันก็จะมีเขียนให้ว่าเป็น B2 จุดนี้นะครับ B3 ก็ไล่ไปเลยนะครับ B3 ถัดไปก็เป็น B4 B5 ไม่มีเนาะ เป็น B บวกเลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ B บวกนะครับผม ส่วน P บวก P ลบนะครับ ก็ต่อไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นสายโหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ P บวก P ลบ จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตอนช่วงตรงกลางคลิปนะครับ เมื่อเราทำการแพ็คแบตเตอรี่เสร็จแล้วให้เราเอามิเตอร์นะครับ มาไล่ดูตรง BMS ด้วยนะครับ ว่าแรงดันมันตรงกับที่เราแพ็คไหมนะครับ ตรงกับตัว BMS ไหมนะครับผมเนาะ มาลองเช็คดูนะครับ อย่างเช่น วิธีการเช็คนะครับ มันจะมีตรง0โวลต์นะครับ หรือถ้าไม่มี0โวลต์เป็น B ลบก็ให้เอาตัวมิเตอร์ขั้วลบนะครับ ไปแตะที่ ตรง0โวลต์นะครับ หรือว่าตรง B ลบแบบนี้นะครับ แตะไว้เลย จากนั้นก็ไล่เช็คไปเลยนะครับตั้งแต่ B1 B2 B3 B4 B5 จนไปถึงสุดท้าย B บวกนะครับ แล้วก็มาเช็คตรง ขั้วบวกที่มันเป็นขาออกไปต่อโหลดด้วยนะครับ หรือว่า P บวกเนาะนะครับ แบบนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับ จุดนี้จะเป็นแรงดันนะครับ อยู่ที่ 3.7 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับผม จุดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ จุดที่2นะครับ จะเป็น 7.4 ถึง 8.4 โวลต์นะครับผม จุดนี้นะ จุดถัดไปนะครับ ก็จะเป็น 11.1 ถึง 12.6 โวลต์นะครับ จากนั้นเราก็เอามาเช็คตรงขั้วบวกตรงนี้หรือว่า P บวกนะครับ แรงดันจุดนี้นะครับ กับจุดนี้มันจะเท่ากันนะครับ มันจะเท่ากันหรือเราจะเอามาเช็คตรงนี้ด้วยได้นะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็น แบตเตอรี่แพ็ค 3S นะครับ จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยนะครับ มาสรุปกันเลยเนาะ สรุปก็คือนะครับ S นะครับคืออะไรนะครับS ก็คือการอนุกรมนะครับ P นะครับก็คือการขนานนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ B ลบ B บวก P บวก P ลบนะครับ ในส่วนของ B ลบมันจะเป็น0โวลต์นะครับเนาะจะเป็นจุด0โวลต์นะครับจุด0โวลต์นะครับ ส่วน B บวกมันจะเรียกว่ายังไงดีนะครับผมจะเรียกว่า เป็นจุดสุดท้ายนะครับ แล้วกัน จุดสุดท้ายของแบตนะครับ หรือว่าที่แรงดันสูงสุดนะครับ ที่ แรงดันสูงสุด นะครับ P บวกก็คือจะเป็นสายต่อภายตรงนี้จะเป็นโหลดเนาะ เป็นโหลดไปใช้งานนะครับ โหลดไปใช้งานนะครับ P บวกก็จะเป็นสายสีแดงนะครับ หรือว่าขั้วบวกนะครับ สายสีแดงขั้วบวก P ลบก็จะเป็นสีดำนะครับ สายสีดำหรือบอร์ดบางอันจะเขียนเป็นแค่บวกลบแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงนี้ วิธีการสำคัญเลยก็คือ เวลาต่อ BMS ให้ไล่นะครับ ตั้งแต่0โวลต์เป็นต้นไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยบัดกรีทีละจุดไปนะครับ อย่าจงใจลัดวงจรนะครับ คือ ใน ร้านค้าที่เขาขาย เขาจะมีวงจรบอกเราอยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องต่อยังไงให้มันถูกต้อง และเขาจะเน้นย้ำมากเลยว่าตรงหมายเหตุที่เราสั่งซื้อนะครับ ว่าอย่าจงใจลัดวงจรนะครับ อาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ